Tech on Time ไปชมไอเดียนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ต้นแบบ แต่โดยส่วนตัวแล้วต้องยกให้เป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตเลยครับ กับหน้าจอแสดงผลแบบ OLED บริษัทเซลได้แสดงนวัตกรรมหน้าจอแสดงผลแบบใหม่ เรียกว่า ซี เอ เอ ซี โอ เอส Display ที่มีส่วนผสมของวัสดุประเภทคริสตัลที่ทำให้หน้าจอนั้นมีความใสมากกว่าปกติ มีความยืดหยุ่น ม้วนรอบได้ แบ่งการแสดงผลได้สองหน้าจอ ทั้งในส่วนหน้าจอปกติและหน้าจอที่ม้วนรอบมาด้านข้าง ซึ่งต้นแบบหน้าจอของ ซี เอ เอ ซี โอ เอส นะครับ มีทั้งขนาด สามจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด เก้าร้อยหกสิบคูณห้าร้อยสี่สิบ พิกเซล ที่ สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ หน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเก้าร้อยหกสิบ พิกเซล ที่ สามร้อยสอง พี พี ไอ โดยทางผู้ผลิตเปิดเผยว่าหน้าจอ ซี เอ เอ ซี โอ เอส นั้นมีความทนทานสูง แม้จะถูกทำให้มันโค้งงอ และถ้าเกิดหากเทียบกับคู่แข่งรายอื่นแล้ว หน้าจอ ซี เอ เอ ซี โอ เอส นั้นเป็นนวัตกรรมที่เหนือกว่ามาก ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่านวัตกรรมแบบนี้นั้นจะมีออกมาให้เราได้เห็นกันจริงๆเมื่อไหร่ แต่ช่วงนี้ต้องลาไปก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับ Tech on Time Tech on Time.